คือชื่อก็บอกอยู่แล้ว Stone นะฮะมาจากหินคือจริงธุรกิจจริงๆก็คือเราทำเรื่องเหมืองหินอย่างที่บอกธุรกิจนี้เป็นธุรกิจต้นน้ำมันไม่มีอะไรมาแทนที่ได้จากเชิงเทราชลบุรีระยองใช่ไหมเราก็มองเหมืองใหม่ว่าเราควรจะอยู่ในช่วง EEC นี่แหละ3จังหวัดนี้เป็นหลักซึ่งก็อย่างที่บอก1เหมืองใช้เวลาเตรียมการ3ปีเพราะมันก็จะโตเร็วไม่ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงเป้าหมายเนี่ยเราคงโตไปไม่มีหยุดนะครับหินหมดเมื่อไหร่ประเทศไทยโตไม่ได้ถูกไหมฮะมันก็ต้องไปโตครับประเทศไทยคือจะสร้างถ้าสร้างแล้วไม่มีหินมันจะสร้างอะไรก็ไม่ได้ถูกไหมครับอันนั้นก็ผมว่าเราก็จะโตไปกับประเทศไทยเนี่ยครับ คือชื่อก็บอกอยู่แล้ว Stone นะฮะมาจากหินคือจริงธุรกิจจริงๆก็คือเราทำเรื่องเหมืองหินแล้วก็บ่อทรายแล้วก็คอนกรีตซึ่งตั้งแต่ปี 2555 เนี่ยบริษัทนี้จริงๆเดิมชื่อว่าบริษัทบอรอนคอนกรีตซึ่งเป็นสาขาของบอรอนออสเตรเลียมาลงทุนเอาไว้แล้วก็เขาอยากจะขายธุรกิจนี้ทำให้ผมสนใจก็เลยเข้าไปซื้อธุรกิจนี้มาจากเขาที่มูลค่า800 กว่าล้านพอเรา restructure แล้วเนี่ยเราตัดคอนกรีตออกไปให้กับปูนซีเมนต์ไทยเราจะเหลือคอนกรีตแค่หินอย่างเดียวและทรายเลิกผลิตแล้วเพราะว่าบ่อทรายเราขุดจนหมดก็เลิกไปเหลือเฉพาะหินอย่างเดียวเพราะโครงสร้างรายได้เป็นหิน 100% นะ
แล้วตอนนี้มีเหมืองกี่แห่งอะคะ
ตอนนี้เรามี2แห่งอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็อยู่ที่ราชบุรีครับ
แล้วตอนนี้สัมปทานของทั้งสองเหมืองอะค่ะเหลือเท่าไหร่อะคะ
เหมืองราชบุรีเนี่ยจะหมดที่ 2585 ก็ประมาณ 17 ปีนะครับส่วนเหมืองชลบุรีหมดที่ 2575 ก็เหลือประมาณ 7 ปี
แล้วลูกค้าเราเป็นใครบ้างอะ
ลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็คือคนที่ทำลักษณะของการก่อสร้างทั้งนั้นเลยซึ่งจริงๆหินเราเนี่ยมันพัฒนามาได้หลายรูปแบบถ้าเป็นหินก้อนใหญ่ๆก็สามารถไปถมทะเลได้ก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะส่วนก้อนเล็กๆที่บดลงมาบดย่อยลงมาเหลือ 20 มิล 6 มิลพวกนี้ก็มาหินก่อสร้างเช่นสร้างตึกสร้างถนนต่างๆนะครับส่วนหินที่เล็กกว่านั้นไปหรือเศษหินเนี่ยก็ไปทำถมที่ได้เป็นหินฝุ่นเป็นอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของหินเนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยไม่มีส่วนไหนเสียเลยเพราะฉะนั้นจริงๆนั่นก็ข้อดีของการทำธุรกิจนี้เพราะว่าเป็นต้นน้ำหินทุกอันที่เราขุดออกมาจากสัมปทานเนี่ยใช้ได้หมดไม่มีเหลือเลยครับ คือหินเนี่ยมันเป็นต้นน้ำหมายถึงว่าการก่อสร้างทั้งหมดในประเทศไทยของโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่เวลาประเทศเติบโตเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น EEC ก็ดี Land Bridge ก็ดีนะครับ Southern Seaboard ก็ดีสนามบินอู่ตะเภาก็ดี Airport Link พวกนี้การก่อสร้างต้องใช้คอนกรีตในการก่อสร้างหมดซึ่งคอนกรีตมันจะประกอบมาจากปูนซีเมนต์และหินทรายผสมกันเราทำธุรกิจหินเป็นหลักเนี่ยเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวเราเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไปผสมกับสิ่งต่างๆได้เพราะฉะนั้นมันจะมีความต้องการตลอดไปไม่ว่าจะประเทศจะเจริญเติบโตช้าหรือเร็วการก่อสร้างมันก็จะมีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาถ้าดูจากสถิติเราเนี่ยเราทุกปียอดขายเราก็จะค่อนข้างคงที่มาตลอดแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามประเทศที่มีอยู่ครับ
แล้วเรื่องของราคาค่ะเป็นยังไงบ้าง
ราคาในตลอด 27 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งบริษัทเนี่ยนะครับมันขึ้นมาตลอดหินเนี่ยมันไม่มีราคาลดลงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าความต้องการของ การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าต่างๆในบ้านเราอสังหาทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเติบโตตามนั้นครับ
ดร.คะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะความแข็งแกร่งของฐานะทางการเงินของเราเป็นยังไงบ้าง
ต้องขอตอบว่าเราแข็งแรงมากนะครับแข็งแกร่งมาก1เนี่ยเงินกระแสเงินสดเรามีเป็นร้อยล้าน2เนี่ย D ratio เรา 0.18 เท่านั้นเอง3เนี่ยเราไม่มีหนี้เสียเลยในระบบเพราะว่าเนื่องจากว่าลูกค้ารายใหญ่ๆทั้งนั้นและธุรกิจที่อย่างที่บอกเป็นต้นน้ำถ้าเขาไม่จ่ายเขาไม่ได้หินไปก่อสร้างเพราะฉะนั้นจริงๆหนี้เสียแทบไม่มี4เนี่ยในแง่ของต้นทุนเนี่ยเราควบคุมต้นทุนได้ต่ำกว่าเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่มีอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ ผู้ที่สัมปทานทำธุรกิจหินในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ 40-50 ราย แต่ว่าถ้ามองลึกๆแล้วเนี่ยในธุรกิจนี้การแข่งขันมันไม่ได้สูงอย่างที่คิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละเหมืองเนี่ยจะมีลูกค้าอยู่รอบเหมืองแค่150 โลหมายความว่าการขนหินจากแหล่งหินที่มีอยู่เนี่ยไปที่ผู้ใช้ไม่ควรเกิน150 กิโลเพราะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยค่าขนส่งมันไม่คุ้มเนื่องจากต้องขนส่งด้วยรถบรรทุกวิ่งไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีการขายข้ามเขตเพราะแม้ถ้าคู่แข่งขันเราไม่อยู่ในเขตเดียวกันเนี่ยไม่ถือว่าแข่งกันเช่นเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยไม่แข่งกันเพราะมันห่างกันเกิน150 โลถ้าสระบุรีกาญจนบุรีหรือว่าทางด้านของใกล้ๆรัศมีกรุงเทพ100 โลเนี่ยเป็นคู่แข่งกันได้บ้างแต่เผอิญอย่างที่บอกว่าพอเป็นกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยวันนี้ผู้ผลิตหินที่มีอยู่รอบๆกรุงเทพปริมณฑลไม่เพียงพอทำเท่าไหร่ก็ขายหมด
อยากรู้ว่า STX อะค่ะนำเงินระดมทุนไปใช้เรื่องอะไรบ้างอะ
อย่างที่บอกคือการทำธุรกิจเหมืองเนี่ยมันขึ้นกับสัมปทานใช่ไหมครับถึงแม้เราบอกเราจะมีที่ราชบุรีเหลือ17 ปีที่ชลบุรีเหลือประมาณ8 ปีเนี่ยนะครับแต่ว่าการพัฒนาเหมืองใหม่เนี่ยต้องใช้เวลา 3-5 ปีเหมืองใหม่ๆที่ตั้งแต่ศูนย์นะครับได้พื้นที่มายื่นขอสัมปทานสำรวจหน้าเหมืองเปิดหน้าเหมืองติดตั้งเครื่องจักรขั้นต่ำ3 ปีเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าสัมปทานเหลือประมาณสัก5 ปี 7 ปีเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วเพราะว่าอะไรถ้าเราไม่สามารถหาเหมืองใหม่มาทดแทนมาต่อกันได้มันจะขาดช่วงในการผลิตการทำเหมืองใหม่เนี่ยมันใช้เงินลงทุนประมาณเกือบ500 ล้านต่อเหมืองเพราะฉะนั้นเงินทุนที่เรามีอยู่แสงสุดที่มีอยู่เนี่ยที่เรามีอยู่ถึงแม้เป็นส่วนเยอะแต่ไม่เพียงพอที่จะซื้อลงทุนในเหมืองใหม่โดยที่ไม่กู้หรือว่าต้นทุนจะแพงถ้าเรากู้มากเพราะฉะนั้นการเข้าตลาดทรัพย์ IPO มาเนี่ยทำให้ต้นทุนเราทางการเงินถูกลงแล้วก็ได้วัตถุประสงค์คือสามารถได้เงินเพียงพอที่จะลงทุนในเหมืองใหม่โดยที่ไม่ต้องกู้เงินเยอะ
เหมืองใหม่อันนี้คือเล็ง location ไว้ตรงไหนอะคะ
จริงๆอย่างที่บอกธุรกิจเนี่ยมันเป็นรัศมี110 โลแล้วเราก็จะเติบโตไปกับทางด้านความเจริญของประเทศที่รัฐบาลมองเช่นนี้บอกถ้าทำมาตอนนี้มองไป EEC ก็คือจากเชียงเทราชลบุรีระยองใช่ไหมฮะเราก็มองเหมืองใหม่ว่าเราควรจะอยู่ในช่วง EEC นี่แหละ3จังหวัดนี้เป็นหลักการทำเหมืองเนี่ยพอมันเริ่มลึกลงไปเรื่อยๆเนี่ยต้นทุนเอาขึ้นมาก็แพงขึ้นถ้าเป็นเหมืองใหม่บนผิวดินหรือเป็นเนินเนี่ยมันก็ระเบิดแล้วมาใช้เลยหรือขุดตื้นๆมันก็ต้นทุนในการผลิตก็น้อยพอเหมืองเราที่ชลบุรีมันใช้มานานแล้วมันก็เริ่มลึกลงไปเป็นหลุมการเอาขึ้นมาก็จะต้นทุนแพงถ้าเรามีเหมืองใหม่ในชลบุรีในเชียงเทราในระยอง EEC เนี่ยทำให้ต้นทุนเราถูกลง
ในการทำเหมืองอะค่ะเหมือนแบบจะชอบเห็นข่าวว่าแบบมันเอฟเฟกต์กับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะเรามีนโยบายจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
คือนโยบายจริงๆแล้วเนี่ยมันโดนควบคุมโดยทางด้านของราชการอยู่แล้วที่เขามีกติกาแล้วก็ออกมาเป็นขั้นตอนเนี่ยเราทำตามซึ่งในแง่ของ Stone One เรา STX เราเนี่ยเราทำตามนโยบายอยู่แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเราถึงได้รางวัลเรื่อง Green Mining Award ทุกปีรวมถึงในแง่ของมวลชนที่เรามีความร่วมมือกับชุมชนด้วยเรื่อง CSR Award เราก็ได้รางวัลเหมือนกันขณะเดียวกันเนี่ยเรามีมาตรฐาน ISO ที่เรามาคุมไว้ทำให้การผลิตเราเนี่ยลดมลพิษหรือว่าทำให้มลพิษน้อยที่สุดสามารถเข้าในมาตรฐานที่รัฐบาลต้องการควบคุมอยู่ครับ
แล้วแผนธุรกิจระยะยาวล่ะคะ 3-5 ปี STX เนี่ยวางแผนยังไงไว้บ้างอะคะ
คือเราก็คงลงธุรกิจใน core business เรานะฮะขยายเหมืองไปเรื่อยๆตามที่ต่างๆตามโครงสร้างพื้นฐานรัฐบาลระบุไปเช่น Eastern Seaboard หรือว่าทาง EEC นะครับเรื่องของ Southern Seaboard Land Bridge ในเรื่องของสนามบินใหม่ๆ Airport Link รถไฟรางคู่เนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามหา เหมืองที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็ลงทุนขยายตัวต่อไปครับ
ข้อสุดท้ายแล้วอะค่ะอยากรู้ว่าทำไมนักลงทุนนะคะต้องสนใจแล้วก็ซื้อหุ้นของ STX ด้วยอะค่ะ
ผมมองว่าหนึ่งในแง่ของธุรกิจนี้รายได้มันค่อยๆเพิ่มทุกๆปีถ้าดูนะในถอนหลัง10 ปีเราไม่รวมช่วงโควิดนะครับเราเติบโตมาตลอดทั้งรายได้และกำไรนะครับ2เนี่ยเราปันผลทุกปีโดยนโยบายปันผลเรา 50% ของกำไรอยู่แล้ว3เนี่ยอย่างที่บอกธุรกิจนี้เป็นธุรกิจต้นน้ำมันไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ทำให้มันโตมันไม่ต้องกลัวว่าธุรกิจจะดีจะ disrupt หายไปเฉยๆอย่างที่บอกคือในแง่ของธุรกิจนี้ถ้าเราทำมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถเก็บเป็น inventory คือเก็บเอาไว้ได้คือหินพวกนี้มันไม่ได้เสียหายกองเอาไว้เนี่ยวันไหนมันจะใช้ก็เอาไปใช้ซึ่งก็อย่างที่บอก1เหมืองใช้เวลาเตรียมการ3ปีเพราะมันก็จะโตเร็วไม่ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงเป้าหมายเนี่ยเราคงโตไปไม่มีหยุดนะครับคือหินหมดเมื่อไหร่ประเทศไทยโตไม่ได้มันก็ต้องไปโตครับประเทศไทยคือจะสร้างถ้าสร้างแล้วไม่มีหินมันจะสร้างอะไรก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ผมว่าเราก็จะโตไปกับประเทศไทยเนี่ยครับ